ก็จะเป็นในหัวข้อในส่วนของการสร้างแบรนด์นะครับร้านค้านะครับให้ลูกค้าจดจำได้บนโลกออนไลน์อ่าโลกออนไลน์ในที่นี้เนี่ยนะครับก็คือตลาดออนไลน์นี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดีย Marketplace นะครับหรือเป็นเว็บไซต์นะครับหรือเป็น chat commerce นะครับหรือแม้จะเป็น live commerce ต่างๆเนี่ยเราจะมีแนวทางวิธีการอย่างไรนะครับให้ลูกค้าจำได้ กรณีที่ต้องบอกนี่นะวันนี้เราพูดถึงกรณีที่เป็นแบรนด์ร้าน หลายคนจะงงเอ๊ะแบรนด์ร้านหมายความว่าอย่างไรนะครับแบรนด์ร้านค้าบนโลกออนไลน์นะครับอ่ะ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazada Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
สรุปในหัวข้อแรกนะครับนั่นคือการเลือกสินค้าแล้วก็เลือกฐานกลุ่มลูกค้าที่ให้ลูกค้าเนี่ยเขาพยายามจำแบรนด์ร้านเราให้ได้นะครับ ขายสินค้าเฉพาะกลุ่มทำสินค้าในร้านให้ชัดเจนว่าคุณขายอะไร category ไหน ถ้าเราขายหลาย category แนะนำว่าถ้ามันไม่สามารถรวมกันได้ให้แยกร้าน อย่าทำรวมกันในร้านเดียว ระยะยาวลูกค้าจำไม่ได้นะครับ เราต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยจำได้ว่าร้านเราเนี่ยขายอะไรนะครับ ชื่อร้านเป็นภาษาอังกฤษจำง่าย นะครับ แนะนำนะควรจะภาษาอังกฤษจะภาษาไทยก็ได้ แต่ว่าจะเป็นภาษาไทยที่สามารถแปลงเป็นภาษาอังกฤษได้อะเออนะครับล้อกับตัวอักษรหรือตัว keyword ต่างๆ ได้ กลุ่มสินค้าหลักที่ขายเราขายอะไร นะครับ รูปภาพสินค้าอ่ะควรจะทำแบบคล้ายๆกันเหมือนกันทั้งร้าน บริการหลังการขายต้องดีด้วยนะครับ ส่งของไปแล้วมีการแชทตอบนะครับ ลูกค้ามีปัญหาตอบให้ไวนะครับ ลูกค้านะครับอยากมีการสอบถามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็พยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับ แก้ปัญหาลูกค้าได้นะครับ ออกแบบร้านให้น่าสนใจ และอย่าลืมนะครับ จุดสำคัญคือคุณต้องมีจุดเด่นที่ต่างจากร้านอื่นๆ ต้องลองดูว่าร้านเราเนี่ยกับร้านอื่นเนี่ยเรามีเด่นอะไร แล้วก็พยายามนำเสนอออกไปในคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพรายละเอียดนะครับ เรื่องของการบริการหรือแม้แต่การทำคลิปนะครับ คลิปวิดีโอนะครับ โอเค มาดูเรื่องนี้กันนิดนึงเนาะ ลูกค้าเนี่ยเขาจะตัดสินใจซื้อนะครับ สินค้าเนี่ยแต่ละร้าน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนี่ย ก็จะมีเรื่องของรูปภาพราคารีวิวคะแนนร้านนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมอะพยายามสอนเสมอว่าอย่าไปโฟกัสที่ นะครับการขายแล้วได้กำไรทันที บางทีเราต้องดูว่าลูกค้าจะซื้อเนี่ย เขาอาจจะดูเรื่องของคะแนนร้าน คะแนนการจัดส่ง ซึ่งเราก็ต้องควบคุมไปด้วย นะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยถ้าไม่เดินเข้ามาดูสินค้าในร้านค้าเรา เขาก็จะไม่มีโอกาสเห็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายามให้ลูกค้าเห็นสินค้าให้เราให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็จำได้ด้วยนะว่าร้านค้าคือของเราเนี่ยคือร้านอะไรนะครับ ทำไมลูกค้าต้องซื้อเรานะครับ ปึ๊บ อ่ะนะครับมา ลำดับที่สองเนาะหัวข้อที่สองหัวข้อแรกก็คือการทำแบรนด์ร้านคุณต้องเลือกสินค้านะครับกลุ่มสินค้าและกลุ่มเป้าหมาย นะครับให้สอดคล้องกันให้ลูกค้านะครับได้ตรงกลุ่มที่เราต้องการนะครับลูกค้าที่ชอบแบรนด์นะครับชอบการบริการคราวนี้รายละเอียดปลีกย่อยข้อที่สองนะก็คือพยายามทำภาพสินค้าและแต่งร้านให้สะดุดตาและน่าสนใจนะครับ เวลาลูกค้าเจอสินค้าเราบนโลกออนไลน์นะครับเขาจะเห็นภาพก่อนใช่บางทีเป็นคลิป นะครับบนโซเชียลมีเดียจะเป็นคลิปนะครับบนแพลตฟอร์มต่างๆก็จะมีเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอ live commerce อันนั้นก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบน Marketplace เนี่ย หลักๆเนี่ยจะมีลูกค้ากลุ่มนึงที่เขาไม่ได้อยากจะมานั่งดูคลิปเขาอยากดูรูปภาพ นะครับอย่าง Lazada เนี่ยลูกค้าอยากดูรูปภาพแล้วเคลียร์ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยนะครับเขาจะเลือกกดจิ้มเข้ามาดู จากเขาสะดุดตาและเขาสนใจนะครับอ่ะยกตัวอย่างอันนี้คือชุดสังฆทานถ้าวันนี้มันขึ้นคู่กันน่ะเราจะซื้อชุดสังฆทานเนี่ย ผมถามนิดนึงคนที่ฟังอยู่นะตอนนี้เนี่ย จะเลือกกด รายการไหน นะครับจะเลือกกดรายการไหน ในส่วนของชุดสังฆทานนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยนะฮะที่ผมบอกคือว่า ระบบเนี่ยเวลาลูกค้า จิ้มนะครับจิ้มดูสินค้าเนี่ย ทั้งสามรูปเนี่ยลูกค้าจะโดน ระบบ Lazada ตามส่งนะครับรายการสินค้าเดิมให้ดูเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราอยากจะสร้างจุดเด่นนะฮะจากสามรูปนี้เนี่ยอันดับแรกเลยผมว่ารูปที่สองก็ถ่ายสวยแต่ถ้ารูปที่สองอ่ะเพิ่มเติมข้อความบางอย่างลงไปจัดของใหม่ นะครับทุกชิ้นทุกออเดอร์อ่ะแบบนี้มันจะทำให้ ลูกค้าเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเออเฮ้ยร้านนี้นะครับจัดของใหม่ตลอดหรืออาจจะแบบเป็นการ พิมพ์ไปบอกนะครับพิมพ์ในใส่ข้อความนะครับในรายละเอียดสินค้าหรือในรูปว่าถ่ายรูปให้ดูนะครับทุกรายการก่อนจะส่งมันก็คือข้อได้เปรียบที่ผมบอกไงว่าร้านคุณต้องมีจุดเด่นมากกว่าร้านค้าอื่นและทำให้ลูกค้าจำได้ นะครับแบบนี้ก็คือส่วนหนึ่งและอย่าลืมนะการแต่งรูปนะครับโลโก้โลโก้ต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องมีใส่ด้วยนะครับอ่ะอันนี้เหมือนกันอันนี้ นะครับหมวกกันน็อกนะครับเห็นไหมครับว่า ทำรูปเนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าร้านราคาจะต่างกัน ถ้าราคาโดดสูงเกินไปและภาพที่สองนะ ขายไม่ได้เลยแต่หนึ่ง สาม สี่ขายได้เหมือนกันแต่อาจจะต่างกันนั่นทำให้เห็นว่าราคา ถึงแม้จะสูงกว่ากันแต่ถ้าสูงไม่มาก มันก็ไม่ได้มีผลในเรื่องของการขายมากสักเท่าไหร่ กลับกลายเป็นว่ารายการแรกนะครับแพงที่สุด ก็ยังขายนะครับ ได้ใกล้เคียงกับรายการที่สามเห็นไหมที่มีรูปดาวแล้วจำนวนชิ้นนะครับแล้วลูกค้ามีโอกาสจำร้านได้ด้วยนะเพราะว่าร้านแรกเนี่ยเห็นไหมเขาบอกเลยว่าชื่อเขาร้านเขาชื่ออะไรราคาถูกเห็นไหมแล้วมีการรับประกันหมวกกันน็อกแบบนี้ลูกค้าจะเริ่มจำได้ว่าเอ้ยถ้าเห็นบ่อยๆเราลงหลายๆภาพได้หลายรายการเนี่ยร้าน Infinity เห็นไหมครับอ่าแบบนี้มันทำให้ มีโอกาสนะครับที่ลูกค้าจำได้นะครับ โอเค คราวนี้มาดูเรื่องขนาดภาพต่างๆที่ต้องทำที่ต้องใช้เนาะนะครับ ผมเพิ่มเติมไปให้ละกัน ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเฉียวๆนะครับ ภาพสินค้าเนี่ยนะครับสามารถทำได้เนาะมีสองแบบคือภาพพื้นหลังสีขาวกับภาพสินค้า อันนี้ควรทำภาพพื้นหลังสีขาวเผื่อไปด้วย ส่วนภาพสินค้าเนี่ยภาพหลักเนี่ยนะครับก็ขนาดนะครับสามร้อยสามสิบคูณสามร้อยสามสิบถึงห้าพันคูณห้าพันพิกเซลนะครับอันนี้คือขนาดภาพที่ใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วมีภาพ lorikeet banner product ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพโลโก้ร้านนะครับขนาดหกร้อยคูณหกร้อย store header นะครับภาพปกนะบนการตกแต่งร้านค้านะครับใครยังตกแต่งร้านค้าไม่เป็นเข้ามาดูที่ Lazada University ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวผมให้ช่องทางติดต่อไปส่วนตัวเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกภาพนะครับแต่งร้านพวก Store Builder ต่างๆนะครับอันนี้ให้ดูตัวอย่างเนาะคลิปวิดีโออ่าอันนี้ก็ต้องมีด้วยนะเออในร้านค้าของเรานะครับคราวนี้ผมให้ดูตัวอย่างภาพเนี่ยอันนี้น้ำหอมน้ำมันหอมระเหย อันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าถ้าเกิดเราจะเลือกซื้อเราจะกดอันไหนเพราะว่าเห็นไหมมีส่งฟรีมีเหรียญเหมือนกันนั่นแสดงว่าทุกร้านเนี่ยพร้อม นะครับพร้อมที่จะใช้โปรโมชั่นในการดึงดูดลูกค้า อันนี้คือหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามนะผมหาคำว่าน้ำมันหอมระเหยอะแล้วขึ้นมาแบบเนี้ยลองดูนะหน้าแรกนะครับจัดส่งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเหมือนกัน เห็นไหมจัดส่งในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือมาภาพที่สาม นะครับภาพที่สามมีตัวเลือกนะมีตัวเลือกสินค้าให้เห็นหลายๆกลิ่นอ่านี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าเราขายสินค้าเกี่ยวกับอะไรนะครับอันนี้คือปลั๊กไฟ ตัว ตัวอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับนั่นคือปลั๊กไฟใช่ไหมปลั๊กไฟโตชิโน่เนี่ยให้ทุกคนลองดูเนาะถ้าถามผมว่าใน นะครับสามแถวเนี้ยเนี่ย ร้านที่ผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยมีมีจุดเด่นแล้วก็ลูกค้าจำง่ายก็คือนี่มีฟรีปลั๊กแปลงเห็นไหมด้านล่างนะครับโตชิโน่ที่เป็นกรอบสีออกน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมครับออกใบกำกับภาษีได้ฟรีปลั๊กปลั๊กแปลงอ่าแบบนี้ถือว่าเอ้ยมีจุดเด่นนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้นะครับทุกคนเนี่ยลองลองดูว่าร้านของเราเนี่ยนะครับมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับอ่ะไปต่อกันนะครับนี่คือตัวอย่างเนาะคราวนี้อะไรที่ควรมีในรูปนะครับก็คือโลโก้ป้ายเชิญชวนข้อความบ่งบอกรายละเอียดของสินค้านะครับรีวิวผู้ใช้จริงนะครับจุดเด่นของสินค้าที่บอกลูกค้าได้คืออาจจะไม่ได้มีครบทั้งห้าข้อแต่ว่าหลักๆอ่ะหนึ่ง สอง สามเนี่ยควรจะมีนะครับอ่ะแล้วก็ไซส์รูปควรจะพันคูณพันพิกเซล นะครับ มีรีวิวนะครับมีจุดเด่นของสินค้าด้วยนะครับอ่ะพวกแท็กต่างๆเนี่ยสามารถหาได้จาก Google นะครับหรือว่าใครใช้ canva dot com ก็จะมีให้ใช้ฟรีอยู่นะครับก็ลองไปดูเนาะนะครับจุดเด่นของร้านหลายๆอย่างเช่นเอาใบกำกับภาษีได้นะครับเห็นไหมเขาจะมีโลโก้ร้านนะครับมีรีวิวสำหรับใครที่ร้านค้าที่ขายพวกสินค้าที่ต้องเห็นการใช้งานจริงนะครับเป้อุ้มเด็กมีเป้มีเป้อุ้มเด็กนะครับให้เห็นด้วยนะมีการอุ้มเด็กให้ดูนะครับแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับอ่านี่คือตัวอย่างที่ผมทำให้กับร้านค้าอื่นด้วยนะครับพอดีมีคนมาให้ช่วยทำก็มีทีมงานอยู่ก็เลย รับทำบางบางบางร้านนะครับ เตียงนอนนะครับอ่าอันนี้พวกอะไหล่นะพวกไฮดรอลิกวาล์วนะครับอาหารถ้าเป็นอาหารเนี่ยแนะนำว่าควรจะ ให้เห็นเนื้อสินค้าถ่ายให้น่าทานนะครับอันนี้ของผมเองเนาะสินค้าผมเองผงซักฟอกกำจัดขนแมวนะครับแล้วก็นะครับทำกรอบเห็นไหมนะครับผมพยายามอยากจะแนะนำเรื่องของการทำกรอบนิดนึงเนาะคือกรอบเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบใส่อะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าพยายามทำให้เหมือนกันทุกสินค้าในร้านนะครับให้ลูกค้าเนี่ยเห็นปุ๊บจำได้แล้วก็พอเห็นบ่อยๆจะเริ่มจำร้านเหล่านี้ได้แล้วร้านของเราได้แล้วว่าอ๋อโลโก้นี้กรอบแบบนี้สีแบบนี้การจัดวางสินค้าแบบนี้นี่คือร้านของเรานะครับอันนี้คือของผมเองนะครับก็จะเปลี่ยนจากภาพลอยๆนะครับเป็นใส่ข้อมูลนะครับอ่าอย่างนี้นะครับขายยาสัตว์นะผมก็ออกแบบให้นะครับจัดวางแบบ template นี้เลยนะแล้วใช้ข้อมูลใช้สีในการแยกประเภทนะครับอ่า นี่อ่านี่อันนึงนะครับขายเสื้อผ้าก็เสื้อผ้าเด็กก็ต้องมี เด็กที่ใส่ใส่ให้ดูจริงๆอ่ะนะครับมันก็จะดูแบบเออว่ามีมีมีให้เห็นนะครับลูกเขาซื้อไปเด็กหนึ่งขวบขึ้นไปสิบเอ็ดโลถึงสามสิบกิโลนะครับใส่แล้วจะประมาณไหนไซส์อะไรอ่ะแบบนี้นะครับดูได้นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเห็นไหมครับการจัดวางเหมือนกันอันนี้ภาพนี้จะชัดการจัดวางเหมือนกันแต่เปลี่ยนกันแค่สี เห็นไหมครับจัดวางเหมือนกันมีข้อมูลมีสัญลักษณ์เห็นไหมครับโลโก้ร้านก็มีอ่านี่คือตัวอย่างนี่ของผมเองนะครับอ่าถ้าเกิดใครขายพวกกลุ่มสกินแคร์เนี่ยถ้าเป็นแบรนด์ที่ลูกค้ารู้จักอยู่แล้วก็ให้ทำแค่โปรโมชั่นพอไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะเพราะลูกค้าจำได้อยู่แล้วสิ่งลูกค้าต้องการคือโปรโมชั่นนะครับอ่านี่คือตัวอย่างเนาะ นะครับโอเคนะครับ อ่านี่นี่อีกตัวอย่างหนึ่งก็การจัดออกแบบร้านค้านะครับให้เป็นในธีมนะครับเป็นธีมเป็นภาพเดียวกันอ่าอย่างตรงเนี้ยนะครับเป็นภาพเดียวกันการจัดเรียงจัดสีนะครับให้ดูอยู่ในอยู่ในกรอบในรูปการจัดวางเดียวกันนะครับอันนี้ก็ทำให้ลูกค้าจำได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือของผมเองนะครับผมก็จะใช้โทนสีประมาณนี้เห็นไหมการจัดวางภาพในการแต่งร้านนะครับอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ